ท่านผู้ฟังครับ จากรูปที่เห็นนี้เป็นพระที่กำลังประมูลอยู่ในเว็บจีพระนะครับ จั่วหัวมาว่าพระปิดตาไม่รู้ที่ครับผม เลี่ยมทอง เอาเป็นว่าเฉลยเลยก็แล้วกันครับ พระปิดตารุ่นนี้คือพระปิดตายันยุ่งของหลวงพ่อคูณปริสุทโธ วัดบ้านไร่นะครับ จังหวัดโคราช สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เป็นเนื้อนวโลหะเลี่ยมทอง ด้านหลังครับผม เป็นยันเทาะ องค์นี้จัดว่าอยู่ในสภาพแท้ดูง่ายแล้วก็เก็บรักษาดีมากนะครับ สังเกตดูมีคราบเบ้าสีขาว อยู่ระหว่างอักขระเลขยัน ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้จะโชว์พระหรือว่าโชว์ความหนาของทองนะ <laughs> อันนี้เป็นด้านล่างครับ ด้านล่างผมเข้าใจว่าไม่ได้เป็นประเภทมีตะกรุดนะครับ ถ้าเป็นประเภทมีตะกรุดนี่ผมบอกได้เลยว่าราคาหลักหมื่นนะ จากรูปที่เห็นนี่จะเป็นการวัดขนาดให้ดูนะครับว่าพระมีขนาดประมาณ สามเซนติเมตร ถือว่าองค์โตนะครับ สามเซนติเมตรเนี่ยพระไม่ได้องค์เล็กเลย ราคาเคาะประมูลตอนนี้อยู่ที่ สองพันสองร้อยยี่สิบ บาทครับ บอกให้ได้เลยว่าราคาทองยังไม่ได้เลย ราคานี้นะ สำหรับท่านที่เป็นสมาชิกเว็บจีพระเดี๋ยวผมจะทิ้ง Link ไว้ข้างล่างนะครับ ก็รีบเข้าไปเคาะได้ ก่อนที่พระจะปิดประมูล เอ่อ เหลือเวลาอีก ยี่สิบ ชั่วโมงครับผม จะปิดประมูลในวันพฤหัสที่ เก้า ก็คือวันพรุ่งนี้เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาที ใครชอบก็รีบเลยนะครับ พระรุ่นนี้พี่โบมีอยู่แล้ว หนึ่ง องค์ ตอนนั้นเช่ามาที่ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทครับ ฟังไม่ผิด <laughs> เช่ามาราคานี้จริงๆครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ